โอ้ มีลูกกูก็ไม่ให้เล่นเสียว เอาเลยเว้ยแหม ท่านผู้จัดการบอกกูนั่งตัวเก่งด้วยเว้ยเฮ้ยกูมีลูกกูก็ไม่ให้เล่นไปเสียว อ่านี่ผู้ใหญ่ใจดีอยู่กับพวกเราครับ สนับ ขอบคุณพี่ที่อ่า เอาดูครับดูครับ อย่างไรครับว่า นะครับกราบขอบพระคุณครับ นี่นะครับเขาบอกความมั่งมีสีสุขใครอยู่ตรงนี้รวยทุกคนครับ อ่า เขาบอกไม่รวยได้ยังไง ลูกของเวทของรวยครับ อ่า สวยรวยกราบเรียนเชิญพระเดชพระคุณ ลูกพี่หน่อยพี่เอมนะครับและเรียนเชิญนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคุณสนั่นสิทธิ์ธรรมจิตหรือว่าพี่ใหญ่ครับเรียนเชิญถ่ายรูปครับ อ่าแล้วมาสนใจลงจากรวยหายเยอะ หากนี้ไปทั่วทวีป เขาบอกว่าเรามาด้วยความศรัทธาที่มาทุกคณะนะครับมาด้วยความศรัทธาผู้ใหญ่สนับสนุนอันนี้เป็นเรื่องไทย เป็นองค์รักขององค์เจ้าแม่กวนอิม ในนามว่านาจาก หลังจากนั้นได้การแต่งตั้งเป็นขุนไทยสุราชา อัญเชิญเทพแห่งพญามังกรจุตินาควัดหัวกระบือ มังกรจุติมังกรจุติมังกรจุติ เทพแห่งพญามังกร เดินทางสู่ ลานแห่งความเป็นมหามงคลของ วัดหัวกระบือ โลดแท่นพญาโสลงจากสวงสวรรค์ อำนวยอวยชัยอำนวยอวยผล บารมีของพระเดชพระคุณท่านพระครูพิบูลพัฒนกิจพระด็อกเตอร์ ท่านเจ้าวาดวัดหัวกระบือ บารมีของพระเดชพระคุณหลวงพี่หน่อยหลวงพี่เอ็ม และพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปครับที่จัดสร้าง ที่ประดิษฐ์ให้เราเราไม่มีกินเราอดอยากเรายากเราจนเราขอ ที่กำหนดชะตาชีวิต นี่นะเขาบอกว่าบารมีพระครูตก อ่าออกมาหลาดไปโยนมากครับเพื่ออริยสงฆ์จะภาพมาสวยงามกับพระพุทธเจ้าเริ่มต้นบารมีเปิดเปิด นะครับที่ที่เขาเราบอกไม่มาได้ยังไง ไม่ใช่ดูมันนอนเรา บอกไม่มาได้ยังไง อ่า มันไม่คิดว่าคนตกคงไม่มาแล้วล่ะขี่มาได้ยังไงสิบห้านาทีจากเมืองทอง ไม่ได้แล้ว บารมีท่านเหลือ พระคุณหลวงพ่อพระเจ้าวาด ท่านพระครูวิบูลย์พัฒนกิจท่านเจ้าวาดพระหลวงเมืองท่านเมตตา นะครับหลวงพ่อท่านเมตตาไหนจะหลวงพี่ต่อยหลวงรับหน้าที่ทางด้านพิธีกรครับอนุรักษ์กำลังดูไทยไลฟ์สดตลอดงานให้พี่น้องคนทั่วประเทศ เสร็จจากงานนี้เดินทางต่อดีครับพิธีบูชาครูนู่นครับหลวงพ่อเฮง บุญธโนครับวัดโพธินี้ตอนนี้สิงโตไปประมาณสิบกว่าคณะแล้วพื้นทองนี่ครับวันที่สามนะผมไม่ยอมให้ทิ้งผมไปไหนครับไอ้ซ้อมมันเลยผมไม่ยอมทิ้งไปไหนหรอกไม่ได้พ่อใหญ่มาบัดนี้ มังกรทะยานฟ้าใครตกแล้วเขาไม่เสียสี โอ้มังกรก็ทะยานตัวขึ้นเพื่อที่จะเขาบอกลงจากสวงสวรรค์ครับ โอ้โห สาราม นี่ครับมังกรทะยานฟ้า ลูกของเอเชียแล้วครับบุกเกินครับ เล่นเรื่องมารับผู้ว่าราผมจัดเต็มครับ โอ้โห ไอ้เสนาจาเดินมาสัปดาห์นี้นี่ครับ เขาบอกความสง่างามของพญามังกรทอง เอาไม่ใจเสียเปิดทุกทิศเปิดทุกทางเปิดทุกที่ ลูกศิษย์มือ ลูกศิษย์องค์หลวงพ่อวัดหัวกระบือลูกศิษย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาด มีแต่ความร่ำรวย มวยไทยพญามังกรเขาบอกว่าไม่มีสัตว์ใดในโลกนี้ ต้านทานพญามังกรได้ พญามังกรนั้นได้หน้าตาของเราสัตว์ทั้งหลายที่เป็นทวยเทพจะเป็นหน้าเป็นเขาเป็นตานี่ครับหรือจะเป็นเขาบอกว่าเจ็ดตาหรือจะเป็นเขี้ยวเล็บ นี่ครับ ความยิ่งใหญ่ ขอบพระคุณครับที่ช่วยกันดูแลนะครับเป็นอานิสงส์นะวันนี้มีสำนักสิงโตที่สองคณะผู้ที่น้องๆก็แบ่งเวลากันเล่น นะครับกราบขอบพระคุณอย่างที่ไปไหนเราที่ได้มาแข่งขันต่างเรียนที่ทราบ ถือว่าเป็นใจน้ำตัวคือพี่น้องกัน ลูกพ่อแก่ลูกพ่อท้าวเวสสุวรรณ ขอบคุณครับที่ผมครับนะครับที่ นะครับบรรดาพี่น้องที่ชมกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว หลังจากชมสิงโตอีกคณะหนึ่งเสร็จแล้วก็จะกลับ ที่วันแรกนะขอไปด้วย ก็ดูด้วย ที่ไปไหน ตั้งจิตอธิษฐานได้เลยอาจารย์เขาจะติดที่ตรงนี้เขาเรียกเกียร์ไฟ ญาติโยมบอกว่าแล้วมาร่วมกันแทนไฟ รู้ไหมไหนอาดูตรง ดู อ่ะดู เดี๋ยวดู โอ้โหหมดข้อหมดโศกหมดโรคหมดภัยครับหมดข้อ ห้าจุดอย่างนี้นะแม่จ๋าเอาได้หลวงพ่อเดือดร้อนอีกแล้วหลวงพ่อ ทุกไม่พอทุกไม่พอเอา เอาช่วยกันหน่อยญาติโยมโอ้โหบอกครับ เอา นี่ครับ เอาซ้อด้วยซ้อด้วยถ่ายรูปพี่บุตรยืนซ้อแล้วเหรอเอาซ้อไปด้วย เออเอามามามาถ่ายรูปเก็บภาพไว้อาจารย์กุ้งถ่ายทันไหมครับตรงนี้ พ่อแก่ใหญ่ผมนะนี่ครับมาเล่นใจนะครับพี่ๆน้องๆจะเป็นเอสิงห์ราชหรือทีมงานลูกพระไสย อันนี้สิงโตครอบครัวครับมีอะไรเล่นนะครับมันแข่งกับใครแข่งกับตัวเองอ้าวปรบมือครับมา จากเอชุดใหญ่อันนี้รุ่นลูกแล้วนี่ครับเขาไม่ได้แข่งขันกันครับแต่เขารู้ นะรุ่นครูบาอาจารย์นะครับครูบาอาจารย์เขาก็เมตตานะครับบางทีก็อยากให้น้องๆได้ช่วยแสดงกันทีมงานเอสิงหราชทีมงานเอสเอลูกหลวงพ่อสันสมอวันนี้ก็เดินทางมาช่วยกันเล่นใจ ขอบพระคุณนะครับพี่จ่อยนะครับหรือพี่เอ็ม นะเข้าแถวนะครับเข้าแถว เอาเฉพาะศิลปินก่อนเอ็นครับเข้าแถวครับ รับวัตถุมงคลครับทีมงานแม่ยกครับแม่ยกแม่ยกจากมหาชัย นะครับ อ่ะพระเดชพระคุณ น้องก่อนเอาละครับไม่ต้องรีบน้องรัก นี่ครับเราถวายไปพร้อมๆกัน สามชั้น เอาลุกมาลุกมาพี่ลามมาเรียกน้องสาวผมมาด้วย สาธุรอบเดียวรอบเดียว นี่มาสิงโตไม่มีตังค์ เอาละเว้ยเปิดทุกทิศเปิดทุกทาง มึงกลับไปเนี่ยมึงรวยมึงเชื่อกูอ๋อมึงตามมึงเปิดสี่ทิศเลยเว้ยเอาวะ ถวายท่านท้าวเวสสุวรรณเอาไว้มึงกลับไปขอให้มึงรวยขอให้มึงงานเยอะๆ โอ้โห เห็นลายนี้คุณรู้ไหมครับ สิงโตไม้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีพศไหน เกิดขึ้นเมื่อในการอัญเชิญพระแก้วมรกตขึ้นสู่วัดพระแก้วเขาบอกว่าสิงโตพ่นไฟ ทำไมไม่ให้มังกรพ่นน่ะเราเห็นมังกรพ่นแต่เราไม่เคยเห็นสิงโตพ่นในหนังสือของ นะครับกรมศิลปากรเขียนไว้สามอย่างมีการลำโคมนะครับแล้วก็มีการร้องเล่นเต้นมังกรแต่เขาไม่เขียนว่ามังกรพ่นไฟเขาเขียนว่าสิงโตพ่นไฟ จักรยานกลางอากาศ จักรยานกลางอากาศเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย แสดงถวายองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นี่คือตำนานจริงๆครับผมมีด้วย นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและราชโอรสนะครับจากประเทศสิงคโปร์เดี๋ยวนี้เป็นถึงองค์จักรพรรดิ ได้ตัวไม้ก็บอกแบบนี้ครับตั้งอยู่ในลำเรือ เขาบอกในงานแห่พระบรมสารีริกธาตุ นี่คือหนึ่งในตำนานถามว่าท่านรู้หรือไม่รู้แค่นั้นเองผมเก็บประวัติกับการแสดงของสิงโตทั่วประเทศไทยโอ้ยหงายหลังอ้าวนี่เลย มาแล้วมาแล้วโอ้โห ข้อขาต้องดี นะครับข้อขาไม่ดีน็อกทุกรายครับตีกากลับหลังลงมา รัสเซีย โอ้โห นี่ครับบอกแล้ว ทำไมดีมัน นี่ครับการแสดงน้องๆพยายามช่วยกันผลักดันครับให้วงการสิงโต พัฒนาความเป็นสากลนี่ครับจะเป็นสิงโตค่ายกลหรือคุณมากพยามังกรน้องเขาได้หมดนะ เขาถามว่า หาผู้หลักผู้ใหญ่ เอาเข็นกองไปเข็นกองไปเข็นกองไปลูก อ่า โอ้โห คุณตั้งตนเลยวันนี้โอ้ยเซ็นห่อตัวทางพูดตัวผู้ใหญ่เชื่อผมเชื่อเขาเอาหัวท้องอ่าหัวสิงโตนั่งลงหัวสิงโตนั่งลง อ่า โอ้โห ท่านท้าวเวสสุวรรณ เอาเลยครับ น่า โอ้โห สายไม่ถึงครับ
ตามความปรารถนานะครับ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง นอนหลับจากเงินหมื่นนอนตื่นจากเงินแสน เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
สาธุสาธุสาธุ ใครจะมอบรางวัลให้สิงโต และเชิญเรียนเชิญ น้องๆเราน้องๆเราครับ เขาบอกมาช่วยกันด้วยใจจริงๆนี่ครับ กราบขอบพระคุณครับจะมอบรางวัลให้ได้นะครับ ครับหรือว่าพี่ไก่ของเรานะครับ ทีมงานของลูกว่าใส่ทุกคน ท้าวเวสสุวรรณโนจิตอธิษฐาน ขอให้ทุกท่าน เป็นมหาเศรษฐีบารมีขององค์พ่อท่านท้าวเวสสุวรรณ นะอย่าเพิ่งดับเทียนชัยนะอาจารย์อย่าให้ผมไหว้ก่อน องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณมาวันนี้ เขาบอกความเข้มขัง ขอบคุณเซียนหนุ่ยเมืองนนท์ครับพี่หมึกเมืองนนท์ นี่แหละครับชมทางด้านสิงโตมงคลวันนี้เวสพุทธ บรมครู นี่ระดับแชมป์ประเทศไทยครับ แต่ละคณะวันนี้ เสียงโดยเมืองนนท์ครับพี่หมึกเมืองนนท์ โอ้ยจับชูเสียงปรบมือมาครับมาโอ้โห เราขอให้อนุญาตนะครับหันหน้าเข้าเพื่อถวายองค์ นะครับพ่อ นี่ครับ วันนี้มาทำการแสดงถวาย